มันไม่มี sniper มัน
มาไอ้สัตว์กูปืนพกอ่ะกูปืนพกอ่ะไอ้เหี้ยมาเลยเอ้ยนู่นอยู่นู่นอยู่เดี๋ยวละ มึงสไนกูปืนพกอ่ะไอ้เหี้ยมาเลย โอ้ย Red Dead
นู่นตรงนั้นตรงนั้นไล่
เออ
ล่าคาร์บอยไอ้น้อง
มาเด้เฮ้ยขวาขวามาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไหนวะ
นักล่าค่าหัวไอ้น้อง ไหนไหนไหน
เอาหาย
มันยิงกันเองได้โจรอ่ะ
เมื่อกี้มันวิ่งมาข้างล่างมันหายไปเลย
นี่ไงสัตว์
เฮ้ยนี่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 
ใช่ไหมใช่ไหม
ยิงกู
มันใช่ไหมมันใช่ไหม
ยิง ยิงเอ้ยนี่แหละนี่แหละ
ล้มมาล้มมาล้มมาล้ม
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอระเบิดระเบิดวะ
เข้าไปในโกดังแล้วว่ะ
จะตามไปรอเหี้ย
สมอส บนนี้เนี่ยมันอยู่บนนี้เลย
เฮ้ยนี่นี่นี่กู ที่รถ
โอ้
หนีไปไหนหนีไปไหนยิงกูยิงหมากูยิงหมา
มาล้มมาล้ม
ยิงหัวหัวกูชนดิ เฮ้ยยิงหมากูไอสัตว์ยิงหมากูยิงหมากูหมากูไอ้เหี้ยหมากู
โอ้งเรียบร้อยหัวแตกครับ
อุ้ยโอ้โหเนื้อเอาไปยิงหมากูตายเอาฟืนเอา
เจอกูสับปืน เน็ตกูกากไอ้เหี้ย
เออ
เน็ตกูเมื่อกี้เน็ตกูดับไป
ไอ้เชี่ยที่ยิงกูไอ้เชี่ยที่ยิงกูไอ้เชี่ยยิงกูนี่มีคนเปิดทางการไอ้สัตว์ที่ยิงกูอยู่ มึงใครมึงใครฮะปืนพกอ่ะ ปืนลูกโม่อ่ะเอ้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์ เฮ้ยเอ้า
ข้างหลังมึงอะ
ตอนนี้เหรอ มึงใครเหี้ยปืนพกอ่ะกูปืนพกอ่ะ
แต่มึงนัวไป
กูปืนพกได้หมดไอ้เหี้ยมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
กูปืนพกกับปืนอะไรอ่ะเหี้ยมาดิชุดขาวขาวนักไงเออ
มันทองเหี้ย
กูเติมไว้อ่ะกูเติมไว้อ่ะกูเติมไว้อ่ะกูเติมก็กูเติมไว้อ่ะกูเติมไว้อ่ะเติมไว้กูซ้ำศพได้ซ้ำศพไข่ฮะ อ๋อเอากูปล้นด้วยมา อ้าวโดนจับเลยตอนนี้
เจอกูไอ้น้องกูจับเองไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิบหาย
อ๋อไอ้เหี้ยอ้าว อ้าวกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มไหนไหน มึงใครมึงใครเหี้ย
เร็วเลย
มึงเจอกูไอ้
สวยตายตาย
อ้าว มึงเหรอไอ้ยมันติดนี่อยู่อ่ะ
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ย ยิงยิงยิงอ่ะ เออแปลกแปลกแปลกไอ้นี่แปลก สัตว์ที่นี่ที่นี่ที่นี่กูเติมไวกูเติมมายิงแม่นนักวะมึงไงวะฮะ งอยอ่ะงอยอ่ะเออ
กูบอกนะกูตายเองไม่ มีอะไรวะ
ไอ้สัตว์ที่นี่ เลือดกับไข่หืมหืมกูขายเนื้ออยู่
เฮ้ยนั่นมึงนี่หว่า
เออใครอ่ะ
เฮ้ยหมาป่าหมาป่า
เฮ้ยเหี้ย
ผมเป็นพวกชอบใช้อาวุธหนัก และนี่ก็คืออาวุธของผม
ปืนพกไอ้เหี้ย
ปืนพก
อาวุธหนักปะ คือปืนพกไอ้น้อง
อาวุธหนักเลย ขุดแร่
เฮ้ยไอ้แม่มาแล้วไอ้มาแล้วยกมาขึ้นนี่เกิดปล้นสือไว้หมดอ๋อหนีหนี เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย มึงไปไหน มึงไปไหน เอาคุณลงคุณลงไอ้นี่คุณได้5 บาทเลยนะไม่คุ้มสิ
เออ ก็หาเงินไง
กูฆ่าคนโอ้
ไม่โดนไอ้ อ๋อไอ้เหี้ยอ๋อใครรักเงินกูนะรักเงินกูนะ
ให้กูช่วยไหม ให้กูช่วยไหมให้กูช่วยไหม
3 บาทไอ้เหี้ยมึงเงินน้อยจังวะเบล
อืม
เอ้ยกูขอด้วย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 
เอาเลยไอ้เหี้ย
ไปฮักมาแล้วไปฮักมาแล้วไปฮักมาแล้วได้ยินเสียงป่ะ
เงาเหี้ยอะไรมาเงา
ไปฮักอะ
ทุกคน40 บาท
เหี้ยอะไรมา ไอ้เหี้ยมันเข้าไปแล้ว
ไปฮัก เฮ้ยไปฮักไอ้เว็บไปฮักเว็บยิงดิยิงดิเฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ เอาหมดอะหมดอะ อู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
เอ้ยเอ๊ะปกเต็มขี่ม้าเอ้ยมากัดกูไอ้เหี้ย
กูตาย
เฮ้ยหมาเอ้ยมากัดมากัดเฮ้ยมากัดกูตายมากัดมากูตายกูติดตรงนี้ก่อนตอนนี้ กูไม่โดน <laughs> กูวะ
เฮ้ยกูได้ทองนะเมื่อกี้นี่
โอ้โห
เหี้ยได้เงินประมาณ 400
โตโตลบโตลบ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 
เหี้ยไอ้สัตว์
สัตว์
กูช่วยมึงขวดเลยไหมเนี่ยกูช่วยมึงขวดเหมืองเนี่ย
ไอ้มึงรู้ไหมว่าการที่มึงระเบิดเหมืองไปกูไม่ได้แล่นะเว้ยแบงค์ ระเบิดหาไม่
เฮ้ยหมีหมีหมี
เฮีย เฮียบักไอ้เหี้ยเฮ้ยบีกัดกูไอ้สัส
หมี หมี
มาแบงค์มา
มีไอ้เหี้ยแบกโอ้โอ้โอ้อ้า
ครับ เฮียแบงค์ ได้ไม่ได้
อ่
ไอ้มีเขา
อ๋อสโตนคิกเหรอสโตนคิกเหรอเฮ้ยมีขาวมีขาวเฮ้ยแบบโพดระเบะ
า
ลูกซองลูกซองเอาตายเลยเหรอไม่ตายเหรอลูกซองงี้ลูกซอง
ที่มันหันหน้ากลับมาแล้วหันหน้า
ยิงหัวยิงหัวไอ้ตาย
อะโพดระเบะ
ของกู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 
ของกูไอ้เหี้ยของกูของกู น้องเอาโพดระเบะเลยตอนนี้
ไม่ได้หรอก
อ๋อแบ่งก็ได้แบ่งก็ได้แบ่งก็ได้
เอาไปได้เหรอไปได้เหรอ
แบ่งไม่ได้แบ่งได้
นี่มาเอานี่มึงถืออะไร
เอาหมดแล้วเหี้ยหมดแล้ว เฮ้ยเอาโพดระเบะเว็บเอ้ยไม่ใช่หมาขาวไอ้เหี้ยหมาขาวไอ้เว็บ
เหี้ย
เก็บ
เอาไปแล้ว
มา
ก่อน เอาเว็บ